คือเป็นหน้าที่ของทีมงานระเบียบวาทศิลป์นะครับ
สวัสดีครับพี่น้องพี่น้องป้องปายสุขุสุคนแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อย
อันนี้กับลูกระเบียบคือกันนะครับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนำผลงานการแสดงมาหาพี่หาน้องค่ำคืนวันนี้พี่น้องผู้ใดที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
หรือว่าแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากนะคะ มื้อนี้ทำการแสดงอยู่บ้านยางซุ่ม ยางซุ่มน้อย
ที่บ่ทันได้เฮ็ดบุญเด้อ
อำเภอยางซุ่มน้อยโอ้
นะครับ เดินตรงไปที่กองอำนวยการก่อนนะครับหรือพี่น้องอยากไป
บ้านขวาว กะซ้ำยางซุ่มล่ะพี่น้องบ่ไกล
เสี่ยงโชคกับทางกองสายดาวเฮ้านะครับเดินตรงไปที่กองสายดาวเราก็ได้นะครับ
ซ้ำอยู่ในยางซุ่มน้อยเลยนะคะพี่น้องขาพี่น้องผู้ อยู่ใกล้อยู่ใกล้ศรีสะเกษมาเด้อมาให้กำลังใจกัน
หรือ เดินตรงไปที่กองอำนวยการไปเฮ็ดบุญสักก่อนเฮ็ดบุญแล้วพี่น้องจะเข้าสู่สถานรับเพื่อจับจองมองหาหมองนาง
<laughs> เป่าคือบ่พี่น้องขามาเด้อผู้น่ะ พี่น้องมาถ่าดูหน้าห้านหลายเติบแล้วนะคะ
มองกับสายหูสายตาพี่น้องครับมื้อนี้ชมผลงานการแสดงที่รับกัน
หมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงอยู่
จนตลอดสับแจกกับลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยตอนนี้นะครับกราบเรียนเชิญทีมงานคณะท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นทางคณะกรรมการวัดเขาน้อยนะครับด้านหลังเวที
มื้อนี้ อยู่ศรีเกษ มื้ออื่นเดินทางไป มื้ออื่นพ้อกันหนองวัวซอ
นะครับขึ้นกล่าวประกันก่อนที่หมอลำใจเกินร้อยจะได้มอบความสุขความรักกับพี่น้องแฟนเพลงครับคืนวันนี้กราบเรียนเชิญทีมงานครับผู้นำด้านหลังเวทีครับ
วัดพระบาท ภูพระบาทบอก อยู่ทั้งภูผู้ใดพี่น้องอยู่หนองวัวซอมื้ออื่นมื้อนี้พ้อกันอยู่ บ้านขวาวนี่เหรอบ้านเขวาบอก บ้านอิหยังบุ นี่เด้ ซื้อนี่ละซ้ำอยู่ยางซุ่มน้อยซ้ำอยู่ยางซุ่มน้อยมึงเจ้ามาโลด บ่ไกลบ่ไกลเพราะไกลเป็นตกบัตรราคา100 บาทชมหมอลำใจเกินร้อยสอดแจ้งจางปางงานไงบ่พุ่นน่ะคนก็หลายเมื่อคืนนี้มี หมอลำระเบียบวาทศิลป์นะคะหลานสาวแจ๊คกี้กับมายางซื้อแนวกินพี่น้องได้ขาหมู <laughs> ข้าวขาหมู แล้วก็ อันปิ้งซี้น กับปิ้งเนื้อไปให้แม่นุชกับการ์ตูนกินเพราะว่า แจ๊คกี้คือสิยำบ่ได้เลยได้ขาหมูเน้นหม้องมันๆเพราะว่ามักมัน <laughs> คันบ่มันกินบ่ได้พี่น้องเป็นคือกันบ่ คัน กินข้าวขาหมูนี่คันบ่ได้คากิหรือว่าบ่มันก็กินบ่ได้นะคะแจ๊คกี้ก็เลยต้องกินมันๆมาเด้อพี่น้องกรรมการกำลังสิขึ้นเปิดงานพี่น้องก็กำลังหลั่งไหลมาเมื่อคืนหลังจากเมื่อคืนนี้พบ หมอลำระเบียบวาทศิลป์ระเบียบลำอยู่หม้องนี้มื้อนี้ชมกับเมื่อคืนนี้วงพ่อมื้อนี้วงลูกหมอลำใจเกินร้อยนะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายที่มาแล้วหรือว่าบ่ทันมาก็มาเด้อ หัวหน้าบอยมาแล้ว ไข้แน่แล้วขึ้นเวทีได้แล้วมีหัวหน้า ป่วยได้ลาได้เอ้ยป่วยได้แต่ลาไม่ได้นะคะเจอกันค่ะฝากแชร์ครับ